อ้าวขึ้นไปขึ้นอ่าแบบนี้แหละตีไปอ่าไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆไง เราไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยมือ
แม่งเอ้ย
จับไว้
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
โอเคโอเคไปแบบนี้เราก็ไป
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อ่าไปไปเรื่อยๆไปมั่วซั่วนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวได้
ลงได้ยัง
ไปเออ
อ่า
โอเคโอเค
ถ่ายยังถ่ายยัง
พออยู่
ยายอยู่ยายมาแล้วยายมาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวก็นามา
โรตีไหมจ๊ะนายจ๊ะ
อ่า
โอ้ยขาดเบิร์ด
อ่ายายมาแล้ว
อืม เริ่มใหญ่ละเริ่มใหญ่ละ
ลงใหญ่แล้ว โอเค พอดึงไป
ขาด
ดึงดึงไป
อ่านั่น
แค่นี้ไม่ต้องตีแล้วดึงไปดึงไปดึงไปไง
เอ้ยไม่ต้องที ทีนี้โรตีไหมจ๊ะนายจ๊ะทอดเลยนะ
ยันดึงไปก่อนลง
นะ
ดึงไปก็ต้องใหญ่ไงไอเก่งอ่าเดินไปไปเรื่อยๆนุ่งก็ไปนุ่งก็ไปนุ่งก็ไปอ่านี่เป็นแผ่นใหญ่ไง
ดึง อืม
ได้ไหมอ่าแผ่นใหญ่มาใหญ่
ขาดเบิร์ดเลย
ขาดแล้ว
มา ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไรไง
สายอย่างนี้ได้ไหม แล้วยังไงต่อทอดเลยนะ
ทอดเลยคุยกัน
นาน
อ่าอย่างนี้แหละ
โอ้
โอ้ย
อีนี่ร้อน
อู้เป็นจะกินให้พ่อ
นะ
ไม่เป็นจะกินเลย
อืม
มันถ่ายยังนั่น
หายแล้ว เอ้ยหนูให้บังทำให้ดีกว่า
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
อีนี่ทรายไข่สองฟอง เนี่ย
เรียบร้อย
เอาสามเท่าเลยบัง ให้เขาจ่ายสามเท่าเลย
อืมนั่น
อืม
อีนี่ขายบางมีสองฟองพอดี
หนูให้บังทำให้จะดีกว่า
ไม่เป็นไรแล้วในตอนนี้เราทำไปเรื่อยๆได้แล้วไง
เห็นเห็นหน้าบางหรือเปล่า
พ่อไม่พลิกเหรอ
พลิกเลยไหม
อืมปัดอ่าโชคดีถ้าน้ำไม่มีใครยิง น้ำมันก็จะเข้าตาเลย
โรตีไหมจ๊ะนายจ๋า
สามใบไข่สองน้อยก็สามใบ อ่า ประมาณสองในยูอ่า
เย่
แบบนี้ไข่หน่วยเดียวก็สองใบ
อันนี้สุกหรือยังบาง
ปัดไปเดี๋ยวดู อ่า right very good
Very good
เห็นไหมไม่ไหม้
เอาแบบไม้ไม้
แค่นี้แหละ แค่มา
พอแล้วบางบอกพอแล้ว
โอเค ได้แล้ว
ได้แล้วนะบาง
น้ำมันกูจะหมด
ไม่ใช่น้ำมันเป็นไม้
ฮึบ
โอเค เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวก่อน
ให้แบบอาจารย์ใหญ่นะเนี่ย
ใส่น้ำตาลก่อนเนาะ
ใส่นมก่อน
ใส่นมก่อนอีนี่ใส่นมด้วยนะ
อืม
อืม
โอเค ใส่น้ำตาลอืม
very good
แสงก็ได้.